นับถอยหลัง 4 วัน รอบนี้แรงมาก ทั้งพายุฤดูร้อนแรง ทั้งหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง ทั้งพายุไซโคลนลูกใหญ่ พายุฤดูร้อนมาเต็ม คืนนี้ฝน 40 จังหวัด พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้ง กับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเย็น วันพุธที่ 3 พฤษภาคม ซึ่งในคืนนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือน บริเวณพื้นที่เสี่ยงที่จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคใต้ รวมถึงพื้นที่ฝนประเทศไทยทางตอนบน พายุฤดูร้อนชุดต่อไป หย่อมความกดอากาศต่ำมหาสมุทรแปซิฟิกทะเลจีนใต้ หย่อมความกดอากาศต่ำที่อาจจะพัฒนาตัวขึ้นเป็นพายุไซโคลน ซึ่งมี 3 ปัจจัยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปรับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ แล้วหลายคนถามเข้ามาว่า ทั้ง 3 ปัจจัยนี้ที่จะมีผลกระทบต่อลักษณะอากาศของประเทศไทย แต่ทำไมในช่วงนี้ร้อนเหลือเกิน ร้อนจัด ร้อนสะสม รวมถึงนะครับ ร้อนเป็นบริเวณกว้าง สาเหตุอันเนื่องมาจากในช่วงนี้ไม่มีฝนนะครับ เป็นส่วนใหญ่ประเทศไทยทางตอนบนไม่มีฝน แต่จะมีอากาศร้อนเข้ามาปกคลุมเป็นส่วนใหญ่นะครับ อากาศร้อนจากอะไร อากาศร้อนจากหย่อมความกดอากาศต่ำจากความร้อน ที่เคลื่อนตัวเข้าปกคลุมทั้งภาคเหนืออีสานกลางตะวันออก กรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงทางตอนบนๆของภาคใต้นะครับ ดังนั้นพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนในช่วงนี้ ไม่ต้องแปลกใจเลยนะครับว่าทำไมฝนจึงลดลง เพราะว่าปัจจัยอีกอย่างคือลมใต้ และลมตะวันออกเฉียงใต้ ที่จะพัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุม เริ่มมีกำลังอ่อนลงแล้วนะครับ เนื่องจากเป็นช่วงที่เปลี่ยนผ่านฤดูกาลจากฤดูร้อนที่จะเตรียมเข้าสู่ฤดูฝนต่อไปนะครับ ดังนั้นในด้านของลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้จึงค่อยๆอ่อนกำลังลงนะครับ ดังนั้นฝนประเทศไทยทางตอนบนจึงลดลง แล้วฝนภาคใต้ล่ะครับจะเป็นเช่นไรกันบ้าง ฝนภาคใต้ในช่วงนี้ก็จะมีฝนตกหนักเข้ามาในบางพื้นที่นะครับ สาเหตุจากอะไร สาเหตุจากในช่วงแรกที่จะเริ่มมีด้านของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ที่จะเคลื่อนตัวเข้าสู่พื้นที่ประเทศไทยทางตอนล่างก่อนคือบริเวณพื้นที่ภาคใต้ เริ่มแล้วนะครับในช่วงวันที่ 4 พฤษภาคมในช่วงบ่ายเป็นต้นไปนะครับลมจะเริ่มมีการสวิงตัวแล้ว และฝนจะเพิ่มมากขึ้นบริเวณภาคใต้ฝั่งอันดามันก่อน หลังจากนั้น 5 พฤษภาคม ลมจะเปลี่ยนทิศเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้หรือมรสุมประจำฤดูฝนนั่นเอง ส่วนในด้านของฝนบริเวณพื้นที่ภาคใต้ก็จะค่อยๆเพิ่มมากขึ้นนะครับ หลังจากนี้เป็นต้นไป และจะค่อยๆไล่เลียง จากภาคใต้ทางตอนล่าง ตอนกลางและตอนบน มาที่ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออกภาคอีสานและภาคเหนือตามลำดับ ดังนั้นนะครับ ในช่วงแรกของการเปลี่ยนผ่านฤดูกาลลมจึงไม่แน่ทิศ เราจะเห็นได้ว่าฝนจึงยังไม่ตกชุกเท่าที่ควรนะครับ และฝนจะค่อยๆเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ตั้งแต่วันที่ 8 พฤษภาคมเป็นต้นไป จนถึงกลางเดือนนี้เลยนะครับ และคาดว่าในช่วงกลางเดือนพฤษภาคมนี้ในด้านของกรมอุตุนิยมวิทยา จะออกประกาศแจ้งเตือนการเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการนะครับ หลังจากในด้านของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังแรงขึ้น พัดกลุ่มฝนกลุ่มลมกลุ่มเมฆเข้ามารวมตัวกันโดยเฉพาะบริเวณมหาสมุทรอินเดีย บริเวณพื้นที่ทะเลฝั่งอันดามันนะครับ มีการสะสมอุณหภูมิของน้ำทะเลมาเลี้ยงตัวเอง จึงกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง ซึ่งจะพัฒนาตัวขึ้นในช่วงวันที่ 7-9 พฤษภาคม ในช่วงแรกที่พัฒนาตัวขึ้นเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง และคาดว่ามีแนวโน้มสูงนะครับที่จะพัฒนาตัวขึ้นเป็นพายุไซโคลนในระยะต่อไป หลังจากดึงดูดอุณหภูมิของน้ำทะเลมาเลี้ยงตัวเอง หลังจากนั้นจะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณพื้นที่ประเทศเมียนมาต่อไปนะครับ รวมถึงพื้นที่ประเทศบังคลาเทศ ดังนั้นประเทศไทยทางตอนบนจะได้รับอิทธิพลทางอ้อม คือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ในระยะแรกที่จะพัดเข้ามาปกคลุมพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน จึงทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากเข้ามาในบางพื้นที่นะครับ โดยเฉพาะฝั่งตะวันตกของประเทศไทย โดยเฉพาะภาคเหนือฝั่งตะวันตก ภาคกลางฝั่งตะวันตก แต่ในภาพรวมพื้นที่ประเทศไทย ทั้งภาคเหนือ อีสาน กลาง ตะวันออก กรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงภาคใต้ ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะเพิ่มมากขึ้นอย่างชัดเจน ตั้งแต่วันที่ 8 พฤษภาคมเป็นต้นไปเลยครับ จนถึงสิ้นสุดโมเดล คือวันที่ 12 พฤษภาคม 2566 จากนั้นนะครับ อีกอย่างของปัจจัย คือในด้านของมหาสมุทรแปซิฟิก ด้านตะวันออกของฟิลิปปินส์จะมีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่จะก่อตัวในช่วงวันที่ 5 จนถึง 8 พฤษภาคม จะมีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่จะก่อตัวบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิก บริเวณพื้นที่ทะเลจีนใต้ บริเวณพื้นที่ทะเลจีนใต้ตอนล่างนะครับ หลังจากนั้นมีแนวโน้มการเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ มุ่งหน้าขึ้นฝั่งพื้นที่ประเทศเวียดนามทางตอนกลาง โดยคาดว่าจะขึ้นฝั่งบริเวณพื้นที่ประเทศเวียดนามทางตอนกลาง ในช่วงวันที่ 12 พฤษภาคม 2566 หลังจากนั้นผลกระทบในทางอ้อม ทั้งมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ทั้งปัจจัยหลายอย่างนะครับ ทั้ง 3 ปัจจัย พายุฤดูร้อน และอีกอย่างคือหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณพื้นที่ทะเลจีนใต้ ก็จะมีปัจจัยเสริมนะครับ ที่จะทำให้พื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น ฝนตกหนักถึงหนักมากเข้ามาในบางพื้นที่นะครับ ในช่วงระยะเวลาดังกล่าว ดังนั้นขอให้ติดตามประกาศ พยากรณ์อากาศและคำเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดนะครับ ส่วนทิศทางของพายุจะไปทางใดกันบ้าง เพราะโมเดลมีการเปลี่ยนแปลงได้ตามข้อมูลที่นำเข้าใหม่นะครับ ส่วนช่วงนี้ประเทศไทยทางตอนบนฝนน้อยทุกภาค ยกเว้นภาคใต้นะครับ ประเทศไทยตอนล่าง ส่วนการประกาศแจ้งเตือนพื้นที่ประเทศไทยทางตอนล่างในคืนนี้ แผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมาก 3 พฤษภาคม 18 นาฬิกาของคืนนี้ถึง 18 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้ พื้นที่เสี่ยงที่จะมีฝนตกหนัก พื้นที่สีเหลือง บริเวณจังหวัดพังงา สุราษฎร์ธานี กระบี่ ภูเก็ต นครศรีธรรมราช ตรัง พัทลุง สตูล สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อาศัยบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยดังกล่าว ระวังฝนตกหนักในคืนนี้ถึงพรุ่งนี้นะครับ ต่อไปแอดมินจะพาไปดูในด้านของการพยากรณ์อากาศในคืนนี้ถึงพรุ่งนี้ ภาคเหนือ จะมีอากาศร้อนจะมีฟ้าหลัวเข้ามาในตอนกลางวัน และจะมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่ ฝนตกฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ ลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากเน้นแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง ตาก พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 23-27 องศา และสูงสุด 36-41 องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศร้อน และมีฟ้าหลัวเข้ามาในตอนกลางวัน อากาศร้อนจัดบางพื้นที่ ฝนตกฟ้าคะนองเล็กน้อยนะครับ จนถึง 10% ลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากเน้นเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ และสุรินทร์ อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศา สูงสุด 38-41 องศา จากลมใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางอากาศร้อน ฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ร้อนจัดบางพื้นที่ ฝนตกฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ ลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากเน้นลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี และพระนครศรีอยุธยา อุณหภูมิต่ำสุด 25-28 องศา สูงสุด 38-40 องศาจากลมใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกอากาศร้อนและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ฝนตกฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ ลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากเน้นชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศา สูงสุด 34-39 องศาจากลมใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อากาศร้อนและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ฝนตกฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 26-29 องศา สูงสุด 35-38 องศาจากลมใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก จะมีฝนตกฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศา สูงสุด 29-36 องศา ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร นครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออกความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้นเช่นกันนะครับ 60% ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 25-28 องศา สูงสุด 33-36 องศาจากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ขอให้ติดตามประกาศ พยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด ซึ่งทางช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ จะนำข้อมูลข่าวสาร มาประกาศแจ้งเตือนให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ